เมื่อลงเล่นน้ำ หมายถึงน้ำในคลองอะนะ
<laughs> ได้ปลดปล่อยแล้วมันรู้สึกโล่งจริงๆ
เออ นี่มันช่างเย็นชื่นใจจริงๆ หืม นี่มึงทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็ทำให้มันดูลึกไง เห็นไหม ลึกถึงคอเลยทีเดียวเชียว
โอ้ ไปหมดละสมอง
ฮะ ว่าแบบนั้นมันก็ไม่ถูกนะเพื่อน ความสุขของเรามันต่างกันนะ <laughs> กูทำเพื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาล่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ปิดจมูกกลั้นหายใจให้ดี
หนึ่ง สอง สาม <laughs> เจ้าพวกโง่ คิดว่าฉันจะลงไปจริงๆล่ะสิ <laughs> จะขึ้นมาแล้วเหรอ เฮ้ย
เออ เออ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันกำลังจะตายเลย เออ นี่ขึ้นมาเป็นคนแรกกันเหรอ เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ต้องขึ้นมาเป็นคนที่สองสิ เออ นั่นไง จะขึ้นมาละ
เออ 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 มันยังไม่ขึ้นมาเหรอ เมื่อกี้เห็นว่าจะขึ้นมาแล้วนะ
เออ นายขึ้นมาก่อนแล้วเหรอ
ก็นะ ไม่คิดเลยว่าแกจะดำน้ำได้นานขนาดนี้นะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันละ แต่ว่าอีกคนมันตายหรือยังวะ
ก็ไม่รู้อะ ลองก้มไปดูมันไหม